มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่ภนิดารอเบิร์ตแล้วก็ปอสารภาพ ไปหาแตงโม หนาวขนลุก เชื่อ ลูกรับรู้มาหา จากกรณีที่กระติกอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์ผู้จัดการของแตงโมนิดา ได้ออกมาแถลงพร้อมกับทนายเรื่องที่ให้ปากคำเพิ่มเติมและสารภาพ ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเรือล่าสุดนะคะ ผู้สื่อข่าว ได้สอบถามไปนางภนิดาศิรยุทธโยธิน แม่ของแตงโม ถึงเรื่องดังกล่าวนะคะ และสอบถามถึงเรื่องที่ได้คุยกับปอตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์ และก็โรเบิร์ตไพบูลย์ตีกาญจนานันท์เรื่องที่สัญญาว่าหลังจากสึกออกมาจะสารภาพทุกอย่าง โดยคุณแม่นะคะ เผยว่าตอนนี้ยังคงติดต่อทางปอและก็โรเบิร์ตไม่ได้ โทรไปหาทางปอก็ยังไม่รับสาย ซึ่งตอนนี้ตนเองยังรอเวลาตอนที่ทั้งปอแล้วก็โรเบิร์ตสัญญาให้ไว้ เรื่องที่จะมาสารภาพ ซึ่งเข้าใจว่าตอนนี้ทั้งสองคนเขาคงต้องกลับไปตั้งหลักเตรียมตัวก่อน เพราะอย่างที่ทราบกันว่าทั้งสองคนเขาโดนแจ้งข้อหาเพิ่ม ไม่บริสุทธิ์เหมือนเดิมตอนที่คุยกันตอนแรก เขาคงต้องการเวลาที่จะไปหาหลักฐาน และคุยกับทนายเรื่องคดีก่อน เขาคงไม่มีเวลาให้กับตนเองแล้ว อันนี้เป็นความคิดของตนเอง ซึ่งตนยังรอให้เขามาสารภาพ สักวันหนึ่งเขาก็ต้องคุยกับตน ผู้สื่อข่าวถามว่าล่าสุดกระติกอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์อดีตผู้จัดการของแตงโม ได้ออกมาสารภาพทราบข่าวแล้วรู้สึกว่าใจชื้นขึ้นไหม มีคนยอมออกมาสารภาพ ซึ่งคุณแม่เผยว่าสารภาพไม่หมด คุณแม่ว่าเรื่องนี้อีกยาว เพราะว่าอัยการก็ตีเรื่องกลับมาให้ตำรวจ ให้ทำให้ละเอียด เข้าใจว่าต้องทำให้ละเอียดรอบคอบมากกว่านี้ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็ไปยื่นแจ้งว่าตัวเองสารภาพ แล้วก็ไปเรื่องเดียวก็เลยไม่ได้ เพราะว่าเรื่องนี้มันมีขบวนการต้อง5คนมันก็ต้องไปทั้งหมด เป็นเรื่องของทั้ง5คน แล้วก็ไปยื่นเรื่องให้กับท่านอัยการ ซึ่งท่านก็บอกแล้วว่าท่านยังไม่รู้รายละเอียดของเรื่องเป็นอย่างไร ที่มาที่ไปอย่างไร แล้วอยู่ๆคุณมายื่นเรื่องสารภาพ ท่านเองก็คงจะงง ได้ไปเยี่ยมร่างของแตงโมบ้างไหม คุณแม่ไปที่ท่าน้ำค่ะ ไปถึงก็รู้สึกหนาว แปลกจังเลย ขนลุกทุกครั้งเลย หรือเขาจะรับรู้ว่าคุณแม่มาเยี่ยม หรือคุณแม่คิดไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้ คุณแม่มองแม่น้ำแล้วก็สะท้อนมาก มันกว้างใหญ่ น้ำเยอะแยะ แล้วลูกของเราตกไปในนั้นมันก็สะท้อนใจนะคะ แม่เองไปเล่าให้คุณธงชัยฟัง ว่าชาวบ้านแถวนั้นถามว่าคุณแม่ได้ทำพิธีเชิญวิญญาณของแตงโมออกมาจากแม่น้ำหรือยัง แม่ก็บอกว่ายังไม่ทราบว่าต้องทำยังไงต้องเชิญยังไง ก็คิดเหมือนกันแล้วก็ไปคุยกับท่านธงชัย ว่าแม่จะเชิญพระมาเชิญวิญญาณน้องขึ้นมาได้ไหม อาจารย์บอกว่าไม่ต้อง เพราะว่าวิญญาณน้องโมขึ้นสวรรค์ไปแล้ว ตั้งแต่น้องสิ้นใจไปแล้ว ส่วนตัวใจของคุณแม่เองก็อยากจะทำนะคะ แต่ว่าคุณแม่ไปเข้าคลิปไปแล้ว อาจจะให้พี่ชายไปเชิญน้องโมขึ้นมาจากน้ำ เวลาไปเยี่ยมแล้วจะได้ไม่หนาว ส่วนร่างน้องโมอยู่ที่นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ คุณแม่เห็นหมดแล้ว ตอนนี้ร่างเป็นสีน้ำตาล ผอมเหมือนร่างปกติ เหมือนเขานอนหลับ เรื่องการเผาร่างของแตงโมมีการเตรียมเอาไว้ ว่าจะเป็นเมื่อไหร่หรือยัง ต้องรอให้คดีจบนะคะ คิดว่าจะเผาแล้วไม่ใช่คดีที่ศาล เพราะว่าคดีที่ศาลกว่าจะจบก็อีกปี คดีจบที่ตำรวจ แต่ว่าพอคดีจบกติกก็กลับมาที่ตำรวจอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ต้องรอให้ตำรวจรวบรวมคดีของทั้ง 5 คนบนเรือ คือคุณแม่จะเผาร่างของน้องไม่ได้ ถ้าคดียังไม่เรียบร้อย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ